ผมเลยจะแสดงให้แม่เห็นว่าที่ผมเล่ามันเป็นความจริง ผมเลยให้พี่ชายไปส่งผมที่โรงเรียน ชีวิตของผมก็เหมือนกับว่ามีพี่ชายคอยมองตลอด ผมเริ่มทนไม่ไหว ผมเลยไปบอกแม่กับเรื่องที่พี่ชายแท้ๆทำ แต่ผมก็ต้องตกใจ เพราะแม่กลับไม่สนใจเลยสักนิด แต่คำด่าที่ได้กลับมาแทนและพูดว่าผมเป็นเด็กโกหก ผมเลยจะแสดงให้แม่เห็นว่าที่ผมเล่ามันเป็นความจริง ผมเลยให้พี่ชายไปส่งผมที่โรงเรียน ตอนนั้นผมจะแอบถ่ายวิดีโอจากกล้องโทรศัพท์ วันนั้นผมได้นั่งกับพี่ชายแค่สองคน ตอนนั้นผมบอกว่าผมจะไปซื้อขนม ตอนนั้นพี่ก็ถามว่ามีเงินไหมเดี๋ยวเลี้ยง ผมก็ปฏิเสธไป ระหว่างที่ผมเดินไปเลือกซื้อขนมตอนนั้น ผมก็ได้เริ่มสังเกตว่าพี่ชายกำลังมองกระเป๋าผม ผมก็คิดในใจว่าพี่ชายรู้หรอว่าผมเอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋า ก็เลยทำให้วันนั้นแทบจะถ่ายอะไรไม่ได้เลย แต่แล้วก็ถึงวันเกิดของพี่ชาย ทุกคนทั้งบ้านไม่ว่าจะเป็นยาย ปู่ น้า อา ญาติ มากันเกือบหมด ตอนนั้นมีคนมาเยอะมาก และเพื่อนของพี่ก็มากันเยอะมาก วันนั้นเราก็อวยพรให้พี่ชาย แต่ผมก็สังเกตว่าตอนที่คนอื่นๆอวยพรวันเกิดให้พี่ชายในตอนนั้น พี่ก็ทำหน้าปกติ ไม่ยิ้มสักเท่าไหร่ แต่พอถึงตาของผม ผมก็อวยพรให้พี่ ตอนนั้นผมพูดไปนิดหน่อย เพราะคนมันเยอะมาก และผมก็เหนื่อยมากจากการจัดงานวันเกิดให้พี่ เลยทำให้ผมพูดไปแค่นิดหน่อย ตอนที่ผมอวยพรให้พี่เสร็จ พี่ดันมากอดผมแล้วบอกว่าขอบคุณมากๆนะ ตอนนั้นผมคิดในหัวแค่ว่าทั้งเพื่อน แม่ พ่อ พี่ คนในงานต่างอวยพรให้พี่อย่างยาวเหยียด